สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผม ได้มาถ่าย ต้น เสน่ห์จันทน์ ทอง นะครับมาให้ดูวันนี้นะครับ หลังจากที่เคยถ่ายต้นนี้มาแล้วนะครับ วันนี้ได้มาย้ำนะครับเพราะว่า ใบของเขานะครับ สวยงามมากนะครับ นี่อันนี้เป็นใบแรกของเขานะครับ เป็นใบแรกของเขานี่จะ สีทองมากนะครับสวยมากนะครับ สำหรับใบที่ ขึ้นใหม่นะครับใบขึ้นใหม่ก็จะเขียวนิดนึงนะครับนี่ครับ สำหรับใบขึ้นใหม่ของเขาจะ เป็นเขียวๆนิดนึง สำหรับหลอดที่แทงขึ้นมานะครับ มาดูหลอดของเขานะครับหลอด หลอดที่แทงขึ้นมานี่จะ ยังไม่ค่อย เป็นสีทองนะครับจะออกเป็นสีเขียวๆนิดนึงนะครับ แต่สำหรับใบเก่านะครับ ใบเก่าของเขา ชัดเจนนะครับเป็นสีทอง ฟูมินเลยนะครับ สำหรับใบเก่าของเขานะครับ ใบที่เก่าๆนี่จะสวยงามมากนะครับ จะออกเป็นสีทองนะครับ สำหรับความสวยงามของต้นนี้นะครับ จะไม่เหมือนเสน่ห์จันทร์อย่างอื่นนะครับ อย่างอื่น อันนี้นะครับ ใบของเขานะครับ ดูภาพรวมนะครับจะสวยงามมากนะครับ นี่ครับ อันนี้ต้นกำลังโตนะครับตอนนี้ นี่ครับนี่กำลังแทงหลอดขึ้นมา แต่สำหรับหลอดใหม่ของเขานะครับ ยังไม่ค่อยเป็นสีทองนะครับจะออก ผสม เขียวอยู่นิดเดียวนะครับแต่ เวลาเขาโตมาเต็มสมบูรณ์มานะครับเขาถึงจะ เป็นสีทองอย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับอย่างเช่นใบแรกๆของเขานะครับใบแรกๆก็จะออกเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ วันนี้นะครับ มีโอกาสได้มา ถ่ายทำเสน่ห์จันทร์ที่หายากนะครับ คิดว่าต้นนี้หายากนะครับ เพราะว่า อย่างอื่น ก็เป็น เสน่ห์จันทร์ธรรมดานะครับ สีเขียวสีดำธรรมดาแต่ สำหรับ เสน่ห์จันทร์ต้นนี้นะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ถ่ายทำให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันแค่นี้ครับ